สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่งาน แอล วี เจ็ด นะครับ เราเป็นบริษัทแรกครับที่เปิดบริษัทมาด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท เราได้เซตมาตรฐานใหม่ในเรื่องของสินค้ากว่าสินค้าจะออกมาแต่ละตัวได้เนี่ยเราสูญเสียสินค้าที่เราเอามาเพื่อทดสอบไปเป็นหมื่นชิ้น เราเสียภาษีถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไม่ได้มีการไปสร้างภาพ เรามีสถานะยังไงเนี่ยเราก็พูดตามตรงเช่นนั้นนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามาดูอุตสาหกรรมต่างๆ ความจริงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ออกแบบมาให้สู้กับเศรษฐกิจที่ไม่ดี ภาพรวมอุตสาหกรรมเครือข่ายเนี่ยเติบโตถึง สามเปอร์เซ็นต์ Legacy เนี่ยเราเติบโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่มีความหมายกับธุรกิจ Legacy นั้นคือเงินที่เราจ่ายไปให้กับผู้บริโภคและนักธุรกิจของเรา เราจ่ายเงินให้กับนักธุรกิจไปถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท มีคนที่สามารถจะทำเงินได้เกินล้านบาท หนึ่งร้อยสิบ รหัส ลูทิเนส ภายในเดือนแรกเราขายได้ หนึ่งหมื่น กล่อง ออไรซ่าครับ เราทำตลาดได้ถึง หกแสน ขวดแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เรามี line up สินค้าที่เราออกใหม่ประมาณนี้นะครับ มีสินค้าตัวหนึ่งในกลุ่ม Core Product ที่เป็นสินค้าน่าสนใจมากๆ ได้แก่สบู่ครับเราอยากจะทำสบู่ก้อนที่เป็นสบู่หน้าทองคำ เรามีน้ำมันรำข้าวด้วย Royal Jelly ด้วย เรามีทับทิม Green Tea Extract มีสบู่หน้าเราควรต้องมีสบู่ตัวไหมครับ สินค้าที่เป็นสบู่เมื่อสักครู่นี้เป็นกลุ่มพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า Basic Product แต่ผมมี Basic Product ที่จะเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยนะครับ อีกสองรายการ ลักษณะคุณสมบัติเหมือนกันเลยแต่ว่าเราเป็นครีมและเรามีอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ สองกลิ่นด้วย สองร้อย บาทครับ ครีมอาบน้ำสูตรเข้มข้น ผลิตภัณฑ์ที่สดชื่นเย็นสะใจ ครีมอาบน้ำนี้นะครับ เราก็มี สอง สูตร โลชั่นสูตรเข้มข้นเช่นเดียวกัน เราใส่คอลลาเจน แล้วใส่กลูต้า ทั้งสองอันนี้เนี่ยนะครับ เรามี สอง กลิ่น สินค้าพรีเมียมที่เราทำต่อไปเนี่ย เราจะมีการพัฒนาอย่างจริงจังนะครับ เราเรียกมันว่า Legacy Studio ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเราสามารถจะทำยอดขายได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ มีตลาดหนึ่งครับที่เป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือตลาดฟิตเนส คำถามของ Legacy คือ Legacy จะเข้าไปจับตลาดที่กำลังพุ่งแบบนี้ได้อย่างไร ดังนั้นเราจึงมีสิ่งที่เรียกว่าชุด Transform จะมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับสองตัวด้วยกัน ทุกท่านกำลังจะมีเวย์ที่ดีที่สุด เพราะเราเนี่ยเป็น Pure Isolate หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ต้องบอกว่าเอาในตลาดมาดูนะครับ เรามั่นใจครับว่าเรามีค่าโปรตีนสูงที่สุด โปรตีนของเราเนี่ยนะครับมาจากอเมริกามาจากแกนเบียร์อีกตัวหนึ่งนะครับคือ Fat Burn เป็นคาเฟอีนธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเป็นรายเดียวที่ผ่านอย.ได้อย่างถูกกฎหมายจริงๆ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย service ใหม่นะครับ บริการใหม่ของเราเป็นบริการที่เรียกว่า Line Order ช่วงนี้จะเป็น Hybrid X ก่อนนะครับ ถ้าเผื่อเราต้องการซื้อ Bounce ใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งรายละเอียด ท่านก็โอนเงินมานะครับ เมื่อได้รหัสนักธุรกิจแล้วจะดึงข้อมูลของที่อยู่จัดส่งมาเพื่อ confirm กับท่านอีกครั้งหนึ่ง ปลายปี สองพันสิบสี่ เรามี partner เนี่ยนะครับ ห้าหก รายเท่านั้นเอง ในปีที่แล้วเนี่ยเราก็มี partner ที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ บัตร Rabbit เราจึงพัฒนาบัตรของเราเนี่ยให้เป็นหน้าตาที่ดูไฮโซขึ้น มีวงเงิน สองหมื่น บาท บัตรนี้เนี่ยต่อไปเราจะใช้เป็นบัตรที่ยืนยันตัวตนนะครับ เพราะจะมีรหัสนักธุรกิจอยู่ที่บัตรด้วยเลย จะเป็นบัตรที่มีสิทธิประโยชน์มากมาย มันจะมาพร้อมกับชุดสมัครแทน ยู เอส บี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม Hybrid Partner รายใหม่ของเรานะครับ ที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของพวกเรา เราไม่มีรายนี้ไม่ได้ เรายังสามารถจะไปซื้อนะครับแบรนด์ต่างๆได้มากมายที่ร้านซีกเพราะร้านซีกเป็น partner ของเรานะครับ ไม่ใช่แบรนด์แค่นี้นะครับ
G-Shock.
จากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับเราสามารถจะซื้อนาฬิกา G-Shock ได้แล้วก็มี พี วี ด้วย partner รายถัดไปของเรา
ได้เวลาปล่อยของ Zoomer X The Unblocker
และแน่นอนครับ ถ้าเป็น Legacy อ่ะเราคงไม่หยุดไว้ที่แค่สองล้อ ดังนั้นเราก็คงจะไม่หยุดไว้ที่แค่ยี่ห้อเดียว เรามีรถยนต์นะครับสองยี่ห้อนี้ก่อน เดี๋ยวท่านสามารถจะออกไปซื้อได้เลยมี Fortuner ด้วย แล้วจะดีไหมครับ ถ้าเผื่อซื้อแล้วมี พี วี ด้วย มันทำให้พวกเราทำธุรกิจง่ายขึ้นไหมครับ การท่องเที่ยวมีทริปท่องเที่ยวเนี่ยถึง หก ทริปในช่วงที่ผ่านมา เป้าหมายที่พวกเราจะต้องช่วยกันทำนั่นก็คือมาลดีฟไปกัน สี่ วัน สาม คืนนะครับ ทั้งปีปีนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีทริปไปยุโรปตะวันออกด้วย ในปีนี้เนี่ยเราจะมีงานงานหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่า Legend Convention เป็นงาน สอง วัน หนึ่ง คืน ที่ รวมพลังชาว Legacy อยู่ด้วยกันนะครับ เป็นพันๆคน จะมีแบบอย่างมากมายนะครับ จะมีความตื่นเต้นหลายๆอย่าง เราจะมีงานอันนี้นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคม การที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยในธุรกิจเครือข่ายในโลกปัจจุบันเราต้องมีอะไรใหม่ๆ ในบรรดาบัตรเครดิตเนี่ยหนึ่งใบเนี่ยบัตรเครดิตทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่มันน่าสนใจมากๆ คือเรื่องของการสะสมคะแนน ทุกๆการใช้จ่ายของเรา Legacy ก็จะให้แต้มท่านด้วย นอกจากนักธุรกิจทำธุรกิจแล้วได้ พี วี ท่านยังได้ Reward Point ด้วย คะแนนนี้เนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้บ้าง เราอาจจะมีตั๋วหนังมี voucher ต่างๆ สินค้า Legacy Studio เราจะแลกได้ด้วย Reward Point นี้ทั้งหมดเลย เรายังมีสิ่งที่เราแลกได้เนี่ยเป็นสินค้า Exclusive ครับ สามารถจะแลกรถเบนซ์ได้ครับ สำหรับท่านที่มีการใช้จ่ายสูง เราสามารถจะแลกเป็น city car ได้ครับ แลกเป็นทริปท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ อันนี้คือ Legacy Reward Point ทุกยอดการใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะถูกเก็บสะสม หนึ่ง พี วี เท่ากับ หนึ่ง Reward Point ผมมั่นใจครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ตื่นเต้นมากๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ